สร้างสื่อออนไลน์ไม่ออนไลน์เพื่อขายสินค้า หนึ่ง เขียนเว็บไซต์ขึ้นมาเองทั้งหมดดีที่สุดจะไม่ถูกควบคุมและอิสระและพัฒนาต่อยอดได้ลิขสิทธิ์ของตัวเอง สอง ใช้เว็บฟรีทั่วไป ถูกควบคุมและอาจจะโฆษณาไม่ได้ถูกบล็อกปิดกั้นการสื่อสารเช่นเฟซ ไลน์ ยูทูบอื่นๆ แต่ระบบการตลาดแบบระบบการตลาด คู เอ คู Marketing เกื้อกูล Marketing เป็นการทำตลาดผสมผสานระบบทุกแบบเข้าด้วยกัน อย่างลงตัวเช่น Direct Sale นายหน้าจ้างงาน เอ็ม แอล เอ็ม อื่นไม่ใช่การตลาดแบบใดแบบหนึ่ง แต่เป็นการค้าเสรีแบบพึ่งพากัน สาม จดทะเบียนพาณิชย์ร้านค้าออนไลน์ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายและรอเสียภาษีตามระบบ หรือไม่จดก็ได้เพราะว่าสินค้าของระบบไม่มีตัวตนแต่เป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นเช่นเดียวกับเว็บโฆษณาขายสินค้าให้ผู้อื่นๆปกติจดทะเบียนเว็บไซต์เพื่อให้น่าเชื่อถือในทางกฎหมายไม่ควรมีปัญหากับประชาชน ในการค้าไม่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้หากกฎหมายมีปัญหาเพราะคนก็ต้องแก้กฎหมายหากคนมีปัญหาก็ต้องไปจัดการคนสามเมื่อสร้างเว็บไซต์หรือหาที่โฆษณาได้ก็ทำข่าวสารทั้งทางออนไลน์และไม่ออนไลน์ ระบบการตลาดนี้ไม่ได้ง้อลูกค้าทางออนไลน์แต่สามารถหาลูกค้าได้ทุกที่ทั่วโลกทุกสินค้าและบริการ สมาชิกที่เดินตลาดสามารถไปติดต่อร้านค้าทั่วไป คนขายของตลาดนัด ทุกคนที่มีการฝากขายสินค้าในที่ต่างๆเช่นสื่ออื่นๆและแนะนำให้มาใช้บริการฟรีของระบบตลาดของเราสินค้ามือสองของเก่าคลองถมมากมายรอระบายสามารถไปแนะนำเอาภาพสินค้ามาฝากขายได้ บ้านที่ดินรถ อื่นๆนายหน้ามากมายต้องการขายสินค้าแนะนำมาเข้าระบบฝากขายฟรีกับเราได้ การบริการเช่นร้านอาหารบัตรท่องเที่ยวสามารถแนะนำมาใช้โฆษณาขายบริการฟรีจากเราได้ ระบบสมาชิกจะช่วยกระจายสินค้าไปทั่วอย่างรวดเร็ว และขายได้ดีแน่นอนด้วยมีทุกสินค้า และทุกบริการในที่เดียว หมายเหตุปกติเราขายสินค้าต้องการคนมาซื้อลูกค้าและหาคนที่ช่วยแนะนำคนมาซื้ออยู่แล้ว ระบบนี้จะช่วยจัดการให้ได้ดีที่สุดและรวดเร็วมีระบบแบบแผน จึงจะสามารถบริหารได้ซึ่งบัญชีระบบใช้หาเงินได้ทันทีและมีสินค้ามากมายอยู่แล้ว อาชีพนายหน้าใครว่าเป็นกันง่าย นายหน้าขายที่ดิน บางครั้งขายได้แค่ที่เดียวรวยกินทั้งชาติแต่กว่าจะขายได้คุณต้องเสียเวลาเท่าไหร่ หรือมีคนรู้จักคุณมากแค่ไหน นายหน้าขายประกันยิ่งยากขายเอกสารเปล่า แต่ปรากฏว่าคนร่ำรวยมากมาย รวยมาจากการเป็นนายหน้าขายสินค้าหรือเป็นพ่อค้า กว่าจะเป็นนายหน้าที่ทำงานได้ต้องอบรมฝึกฝนเรียนรู้จึงมีธุรกิจอบรมนายหน้ามากมาย การขายสินค้าแต่ละอย่างช่างยากเย็นถ้าขายราคาปกติ และเป็นสินค้าราคาสูงได้กำไรมากมนุษย์แต่ละคนต้องการสินค้าแต่ละแบบในช่วงเวลาที่ต่างกันนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่ทำให้สินค้าขายยากเพราะผิดจังหวะและเวลาที่ลูกค้าต้องการ ระบบการตลาดแบบ คิว เอ คิว Marketing เกื้อกูล Marketing หนึ่ง ระบบจะช่วยให้คนที่พูดไม่เป็นขี้อายจะไม่ต้องพูดไม่ต้องออกตลาดไม่ต้องขายของเป็นนายหน้าได้สำเร็จ สอง ระบบจะช่วยจัดระบบงานบริหารให้คนที่พูดเก่งชนเก่ง สังคมเก่งแต่บริหารไม่เป็นได้เป็นผู้บริหารที่สำเร็จโดยไม่ต้องวางแผนงานและไม่ต้องบริหาร สาม ระบบมีสินค้าและทุกบริการทุกแบบในโลกให้เป็นนายหน้าไปทำตลาด ดังนั้นปัญหาเรื่องสินค้าผิดเวลาก็หมดไป สี่ ระบบยังจะช่วยจัดการบัญชีแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเวลาทำเอกสารมากมายและทุกคนสามารถทำบัญชีรับจ่ายของตัวเองแบบง่ายๆผ่านระบบออนไลน์ แบบอิสระสามารถตรวจสอบบัญชีของตัวเองบริการจัดการ ตัวเองอย่างแท้จริง เป็นเจ้าของธุรกิจที่แท้จริงของตนแต่ได้รับการสนับสนุนจากระบบ ระบบการตลาดแบบ คิว เอ คิว Marketing เกื้อกูล Marketing คือคำตอบของธุรกิจออนไลน์ และไม่ออนไลน์ในปัจจุบันเป็นระบบการบริหารจัดการตลาดที่ดีที่สุดในการกระจายสินค้าในโลกเวลานี้หมายเหตุ การเข้าระบบนายหน้าจะทำให้สินค้าที่สมาชิกต้องการขายมีผู้นำไปขายให้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเว็บไซต์มีสมาชิกมากมายที่ต้องการรายได้ส่วนแบ่งและเป็นนายหน้า ร่วมขยายสินค้ากระจายการขายไปในที่อื่นๆ แต่หากผู้ขายไม่ต้องการเป็นสมาชิกระบบนายหน้า ก็ไม่ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์การขาย ท่านสามารถโพสต์ขายได้เป็นปกติแบบฟรีโดยการรับผิดชอบข้อมูลของตนเอง หากผู้ขายต้องการนายหน้าใส่เปอร์เซ็นต์หรือจำนวนเงินส่วนแบ่งค่านายหน้า ใส่เงินไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์ใส่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใส่เงิน วิธีการสร้างสื่อออนไลน์ไม่ออนไลน์เพื่อขายสินค้า หนึ่ง เขียนเว็บไซต์ขึ้นมาเองทั้งหมดดีที่สุดจะไม่ถูกควบคุมและอิสระและพัฒนาต่อยอดได้ลิขสิทธิ์ของตัวเอง สอง ใช้เว็บฟรีทั่วไป ถูกควบคุมและอาจจะโฆษณาไม่ได้ถูกบล็อกปิดกั้นการสื่อสารเช่นเฟซ ไลน์ ยูทูบ อื่นๆ แต่ระบบการตลาดแบบระบบการตลาด คู เอ คู Marketing เกื้อกูล Marketing เป็นการทำตลาดผสมผสานระบบทุกแบบเข้าด้วยกัน อย่างลงตัวเช่น Direct Sale นายหน้าจ้างงาน เอ็ม แอล เอ็ม อื่นไม่ใช่การตลาดแบบใดแบบหนึ่ง แต่เป็นการค้าเสรีแบบพึ่งพากัน สาม จดทะเบียนพาณิชย์ร้านค้าออนไลน์ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายและรอเสียภาษีตามระบบ หรือไม่จดก็ได้เพราะว่าสินค้าของระบบไม่มีตัวตนแต่เป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นเช่นเดียวกับเว็บโฆษณาขายสินค้าให้ผู้อื่นๆปกติจดทะเบียนเว็บไซต์เพื่อให้น่าเชื่อถือในทางกฎหมายไม่ควรมีปัญหากับประชาชน ในการค้าไม่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้หากกฎหมายมีปัญหาเพราะคนก็ต้องแก้กฎหมายหากคนมีปัญหาก็ต้องไปจัดการคนสามเมื่อสร้างเว็บไซต์หรือหาที่โฆษณาได้ก็ทำข่าวสารทั้งทางออนไลน์และไม่ออนไลน์ ระบบการตลาดนี้ไม่ได้ง้อลูกค้าทางออนไลน์แต่สามารถหาลูกค้าได้ทุกที่ทั่วโลกทุกสินค้าและบริการสมาชิกที่เดินตลาดสามารถไปติดต่อร้านค้าทั่วไปคนขายของตลาดนัด ทุกคนที่มีการฝากขายสินค้าในที่ต่างๆเช่นสื่ออื่นๆและแนะนำให้มาใช้บริการฟรีของระบบตลาดของเราสินค้ามือสองของเก่าคลองถมมากมายรอระบายสามารถไปแนะนำเอาภาพสินค้ามาฝากขายได้ บ้านที่ดินรถ อื่นๆนายหน้ามากมายต้องการขายสินค้าแนะนำมาเข้าระบบฝากขายฟรีกับเราได้ การบริการเช่นร้านอาหารบัตรท่องเที่ยวสามารถแนะนำมาใช้โฆษณาขายบริการฟรีจากเราได้ ระบบสมาชิกจะช่วยกระจายสินค้าไปทั่วอย่างรวดเร็ว และขายได้ดีแน่นอนด้วยมีทุกสินค้า และทุกบริการในที่เดียว หมายเหตุปกติเราขายสินค้าต้องการคนมาซื้อลูกค้าและหาคนที่ช่วยแนะนำคนมาซื้ออยู่แล้ว ระบบนี้จะช่วยจัดการให้ได้ดีที่สุดและรวดเร็วมีระบบแบบแผน จึงจะสามารถบริหารได้ซึ่งบัญชีระบบใช้หาเงินได้ทันทีและมีสินค้ามากมายอยู่แล้ว อาชีพนายหน้าใครว่าเป็นกันง่าย นายหน้าขายที่ดิน บางครั้งขายได้แค่ที่เดียวรวยกินทั้งชาติแต่กว่าจะขายได้คุณต้องเสียเวลาเท่าไหร่ หรือมีคนรู้จักคุณมากแค่ไหน นายหน้าขายประกันยิ่งยากขายเอกสารเปล่า แต่ปรากฏว่าคนร่ำรวยมากมาย รวยมาจากการเป็นนายหน้าขายสินค้าหรือเป็นพ่อค้า กว่าจะเป็นนายหน้าที่ทำงานได้ต้องอบรมฝึกฝนเรียนรู้จึงมีธุรกิจอบรมนายหน้ามากมาย การขายสินค้าแต่ละอย่างช่างยากเย็นถ้าขายราคาปกติ และเป็นสินค้าราคาสูงได้กำไรมากมนุษย์แต่ละคนต้องการสินค้าแต่ละแบบในช่วงเวลาที่ต่างกันนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่ทำให้สินค้าขายยากเพราะผิดจังหวะและเวลาที่ลูกค้าต้องการ